อ่ะอยู่กันกับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ เรื่องหลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ตัวชี้วัดในหน่วยนี้ก็คือจำแนกหลักการเคลื่อนไหวในการรับแรง การใช้แรง และความสมดุลในการเคลื่อนไหวร่างกาย ในการเล่นเกมเล่นกีฬา และนำผลมาปรับปรุง เพิ่มพูนวิธีปฏิบัติของตนเองและผู้อื่น ผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือ การเคลื่อนไหวตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ สอง หลักการเคลื่อนไหวร่างกาย สาม การปรับปรุง เพิ่มพูน วิธีปฏิบัติของตนเองและผู้อื่น การเคลื่อนไหวทางร่างกาย การเคลื่อนไหวร่างกาย ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับ การเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ เกิดจากการทำงานประสานกันของระบบอวัยวะ ได้แก่ระบบประสาทนะครับ ระบบโครงร่าง หรือระบบโครงกระดูก และระบบกล้ามเนื้อนะครับ ดังนี้ หนึ่ง ระบบประสาทนะครับ เป็นส่วนที่ควบคุมสั่งงานให้กล้ามเนื้อและกระดูกนะครับ เกิดการเคลื่อนไหวตามต้องการ สอง นะครับ ก็คือระบบโครงร่างหรือระบบกระดูก เป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายคงรูปร่าง ช่วยรองรับน้ำหนักตัว และบังคับร่างกายให้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับ สาม ก็คือระบบกล้ามเนื้อ เป็นส่วนที่ห่อหุ้มกระดูก และมีการหดหรือคลายกล้ามเนื้อ ทำให้เกิดแรงบังคับนะครับ ให้ระบบร่างอาโครงร่างหรือระบบกระดูก มีการเคลื่อนไหวตามต้องการนะครับ สรุปได้ดังนี้ก็คือสมองนะครับ เป็นส่วนสั่งการนะครับ สั่งการให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยหดตัวหรือว่าคลายตัว ทำให้โครงร่างหรือโครงกระดูกของเรานะครับ เกิดการเคลื่อนไหว เมื่อเราต้องการเคลื่อนไหวนะครับ สมองจะรับความรู้สึก เกิดความคิด และมีคำสั่งผ่านเส้นประสาท ไปยังกล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อลาย ให้ทำงานโดยการเกร็งหรือหดตัวของกล้ามเนื้อ ทำให้เอ็น กระดูก ข้อต่อ และโครงร่างกระดูกนะครับ เคลื่อนที่ ร่างกายจึงเกิดเป็นการเคลื่อนไหวครับ สอง หลักการเคลื่อนไหวร่างกาย หลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ก็ประกอบไปด้วย สองจุดหนึ่ง การรับแรง การรับแรงนะครับ คือการจัดวางตำแหน่งของอวัยวะให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมกับกิจกรรมที่ปฏิบัติ เพื่อลดแรงปะทะของร่างกายกับอากาศ และแรงโน้มถ่วงขณะเคลื่อนไหว เช่น การเอนตัวไปข้างหน้าขณะวิ่งจะทำให้เราวิ่งได้ไวขึ้นนะครับ การกระโดดลงสู่พื้นด้วยเท้าด้วยสองเท้านะครับ การรับสิ่งของที่มาจากการขว้างหรือโยนนะครับ หรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยใช้เท้ารับน้ำหนักตัวของเรานะครับ ขณะเดิน ตัวอย่างของการรับแรงนะครับ ก็คือการรับลูกบอลที่มาจากการโยนเนี่ยก็เป็นการที่เรารับแรงนะครับ สองจุดสอง ก็คือการใช้แรงนะครับ การใช้แรงคือการที่ร่างกายออกแรงกระทำต่อวัตถุที่เคลื่อนที่นะครับ เช่น การดัน ผลัก ดึง ขว้าง เหวี่ยง โยน ตี หรือโหม่งนะครับ ตัวอย่างในภาพการตีกอล์ฟนะครับ หรือการขว้างลูกเหล็กเนี่ย ก็เป็นการที่เราใช้แรงนะครับ กระทำต่อวัตถุนะครับ ก็คือลูกกอล์ฟหรือว่าลูกเหล็กนะครับ สองจุดสาม ก็คือหลักความสมดุลนะครับ หลักความสมดุลเนี่ยจะพูดถึงก็คือการถ่ายเทน้ำหนักตัวนะครับ ไปสู่อวัยวะที่เป็นจุดรองรับน้ำหนักหรือฐาน เพื่อให้ร่างกายมีจุดศูนย์ถ่วง สามารถเคลื่อนไหวโดยไม่เสียการทรงตัวนะครับ ไม่ล้ม อยู่ในลักษณะที่ต้องการนะครับ ตัวอย่างก็เช่นการถีบจักรยานนะครับ ทำไมจักรยานเราถึงไม่ล้มนะครับ การเล่นสเก็ตนะครับ การเดินลงจากภูเขาหรือที่สูงโดยไม่ล้ม การเดินทรงตัวนะครับ บนสะพานไม้เล็กๆนะครับ ก็เป็นเรื่องของความสมดุลทั้งนั้นเลย สามครับ การปรับปรุงเพิ่มพูน หรือวิธีปฏิบัติของตนเองและผู้อื่นนะครับ การเล่นเกมหรือการเล่นกีฬานะครับ ผู้เล่นสามารถเคลื่อนไหวร่างกาย โดยใช้หลักการรับแรง การใช้แรง และความสมดุลนะครับ และนำผลจากการเคลื่อนไหวร่างกายทั้งสามรูปแบบเนี่ยมาปรับปรุงนะครับ เพื่อเพิ่มพูนทักษะและความสามารถในการเล่นเกมและกีฬาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างการใช้หลักการรับแรงนะครับ มาปรับปรุงทักษะ การเล่นเกมและกีฬานะครับ ตัวอย่างเช่นการเล่นกีฬาแชร์บอลนะครับ การที่เราจะรับแรงลูกแชร์บอลนะครับ ของผู้ถือตะกร้าเนี่ย ในขณะที่เพื่อนโยนลูกบอลมาให้ ผู้ถือตะกร้านะครับ เหยียดแขนขึ้นไปให้สุด นะครับ เพื่อให้ตะกร้าของเราเนี่ยยื่นออกไปนอกตัวมากที่สุดนะครับ เมื่อลูกบอลลอยเข้ามาในตะกร้าแล้ว ก็ให้เราลดแขนนะครับ เพื่อลดแรงปะทะนะครับ เป็นการผ่อนแรง จะทำให้ลูกบอลของเรานะครับ ลงสู่ตะกร้า แล้วก็ไม่เด้งออกจากตะกร้านะครับ ถ้าเกิดเราถือไว้ตรงๆเลยนะครับ ยื่นสุดแขนถือไว้ตรงๆเนี่ย พอมันมาปุ๊บ มันก็กระเด้งออกไปนะครับ แต่ถ้าเราถอยเข้ามาในจังหวะที่มันเข้ามานะครับ ก็จะเป็นการผ่อนแรงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการนำหลักการรับแรงมาปรับปรุงทักษะการเล่นเกมหรือกีฬานะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการใช้หลักความสมดุลนะครับ ก็เช่นการรักษาความสมดุลในการทรงตัว ในการเล่นกีฬายิมนาสติกนะครับ ทักษะการม้วนหน้า ก่อนม้วนหน้านะครับ ก็ให้เราย่อเข่า แล้วค่อยๆวางมือทั้งสองข้างลงที่พื้น นะครับ จังหวะที่ม้วนตัวเนี่ยก็ให้ก้มศีรษะ เก็บคางให้ชิดหน้าอกนะครับ ขณะม้วนตัวให้อวัยวะสัมผัสพื้นตามลำดับก็คือเริ่มจากศีรษะ ท้ายทอยคอหลัง และสะโพกนะครับ จากนั้นลุกขึ้นยืน ย่อเข่าเล็กน้อยนะครับ เหยียดแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้า แล้วจึงยืนในท่าตรงนะครับ การใช้หลักการเคลื่อนไหวเรื่องของการรับแรง การใช้แรงและความสมดุลอย่างเหมาะสมนะครับ กับกิจกรรมที่ปฏิบัติ จะทำให้เกิดความปลอดภัยขณะปฏิบัติกิจกรรมนะครับ อย่างนี้ในภาพนะครับก็เป็นเรื่องของการเล่นไอซ์สเก็ตนะครับ ร่างกายเนี่ยจะต้องอาศัยการเคลื่อนไหวอย่างสมดุลนะครับ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยเกิดการล้มนะครับ ก็ วันนี้นะครับเรารู้ไปแล้วนะครับ ทั้งหลักการเคลื่อนไหวร่างกายตามทางวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ ประเภท ของการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็เรารู้แล้วว่าจะนำไปปรับปรุงกับการเล่นเกมหรือกีฬาของเราอย่างไรนะครับ ก็วันนี้ใครดูจบแล้วนะครับ ก็สามารถทำแบบฝึกหัดที่คุณครูส่งให้ได้เลยนะครับ โค้ดนะครับอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ โค้ดศูนย์หกศูนย์สี่นะครับนำไปกรอกในแบบทดสอบเพื่อส่งคุณครูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ